อุ้ย
แจ็คกี้ แล้วเธอมีไอเดียอะไรไหมล่ะ
ถ้านายไม่ว่างก็ไม่เป็นไรหรอก เออฮัลโหล แฟรงค์ใช่ไหมะ ฉันเองแจ็คกี้ พอดีได้รับเชิญให้ไปแข่งรายการ World Champion น่ะเลยอยากชวนนายร่วมทีมกับเรา
ไม่ละ ฝีมือนักโยโย่จีนตอนนี้ ต่อไปแข่งรายการ World Champion ก็คว้ารางวัลมาไม่ได้หรอก
ฮะ นายเป็นอะไรไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าอยากไปแข่งรายการ World Champion หรอกเหรอ
หลังจากที่ฉันได้เจอคนพวกนั้นถึงได้เข้าใจอ่ะ ระดับฝีมือของเราตอนนี้ไม่อาจที่จะ ช่างเถอะ ขนาดอยากไปแข่งรายการนี้จริงแล้วก็ ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กลุ่มคนที่แฟรงค์พูดถึงเป็นใครกันอ่ะ
ฉันว่าหลังจากเจอพวกเราสั่งสอนไปแล้ว นักโยโย่จีนส่วนใหญ่คงรู้ระดับฝีมือของตัวเองแล้ว
ดวลกับคนพวกนี้เนี่ยเสียเวลาจริง ๆ เลย
เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่ามือวางอันดับหนึ่งของจีนฝีมือเป็นยังไงบ้าง
มือวางอันดับหนึ่งละ ฉันจะสั่งสอนหมอนั่นเอง
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ทำไมทุกคนถึงได้เลิกสนใจการแข่งขันแบบนี้ล่ะ เหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียว จะไปหาคนจากที่ไหนมาร่วมทีมดีล่ะ ฮะ ฮะ เฮ้ย บ้าจริง
อ้าว
นายเป็นใครอ่ะ
ไอ้หนู ถ้านายชนะ ฉันถึงจะบอกฮ่า
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ฮ่า
เฮ้ย
เฮ้ย มีฝีมือเหมือนกันเนี่ย
ฝีมือเจ้านี่ ไม่แพ้นักเล่นมือวางของจีนคนไหนเลย หรือว่าเขาก็คือ
ดูให้เด้ ไบโพล่า Double cross
อะไรอะ ไอสปิริต
เฮ้ย ยา อา เฮ้ย
ไม่จริง ใช้แค่พลังลมก็เล่นงานฉันจนแทบ control ลูกไม่ได้เลย
เฮ้ยอา
อ๋อ แย่แล้ว แขนฉัน อ๋อ
พระเอกมาช่วยแล้ว
วิลเลียม
หูอึ้งอะไรอยู่เล่าลุยด้วยกันเลยสิ โอตัน
ฮะบอดซะแล้ว ไบโพล่า
ลุยเลย ไอสปิริต
อ่ะ ย่า ฮะนี่เหรอมือวางอันดับหนึ่งของจีน ถึงขนาดต้องพึ่งคนอื่นถึงจะชนะฉันได้
ว่าไงนะหมอนี่นี่
ช่างเหอะ
ช่างได้ไงกันเล่าหมอนี่เหรอมือวางอันดับหนึ่งอะพูดแบบนี้แปลว่าไม่เห็นคนที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งตัวจริงอย่างฉันอยู่ในสายตาเลยละสิยอมไม่ได้
อ๋อ
อาศัยฝีมืออย่างนาย จะลงแข่งรายการ World Champion ได้ล่ะ
นายรู้ได้ยังไงอ่ะ
และยังรู้อีกว่าลูกทีมของนายไม่อยู่สักคนก็เลยต้องหาคนมาร่วมทีมใหม่แต่ฉันจะบอกให้รู้ ว่าไม่ให้นายตั้งทีมได้สำเร็จหรอก
นี่คนขี้แพ้อย่างนายถือดีอะไรมาพูดแบบนี้กันเล่า
ไม่ว่านายจะไปหาคนจากที่ไหน ฉันกับเพื่อนๆของฉันก็จะไปที่นั่น เพื่อนักโยโย่ชาวจีนทุกคนจะรู้ฝีมือที่แท้จริงของนักโยโย่ระดับโลกยังไงล่ะ ฮ่า
น้อย
เจ้าบ้าเอ้ยแน่จริงก็มาดูกับฉันอีกรอบนึงสิฉันจะสั่งสอนแกเองหน่อยนะ เจ็บใจนักนี่หมอนั่นมันอวดดีเกินไปแล้วอย่าเพิ่งไปแซ่มาดูกันก่อน นี่นายปล่อยเข้าไปทำไมกันเล่าฉันอยากจะสั่งสอนเจ้าหมอนั่นจริงๆนะ
แม้แต่ฉันก็ไม่แน่ว่าจะสู้เขาได้นะ
เขาก็แพ้เราไปแล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เมื่อกี้นายเห็นหรือเปล่า ว่าเขาใช้โยโย่แบบ butterfly
แล้วมันทำไมหรอ
โดยทั่วไปถ้าระดับ 2A ต้องใช้โยโย่แบบ drum แต่การเล่นด้วยลูกแบบ butterfly ไม่ใช่คนทั่วไปจะทำได้นี่เป็นการยืนยันว่าหมอนั่นน่ะไม่ได้เล่นแบบเต็มที่ไงเรา เขาแค่อยากมาข่มเราเท่านั้นน่ะ
ฮะ ไม่จริงมั้ง
อีกอย่างนายสังเกตบ้างไหม ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้ทำ flashing เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่ flashing ก็ยังทำไม่เป็นเรายิ่งไม่ต้องกลัวไปใหญ่เลย
Flashing น่ะเกิดจากแรงลมกับการหักเหของแสง แต่หมอนั่นใช้แค่แรงลมก็ทำลาย flashing ของเราได้แล้ว แสดงว่าเขาไม่ใช่ทำ flashing ไม่เป็น นี่ต่างหากนะคือความน่ากลัวของเขา
เป็นไปไม่ได้
ว่าไง หาเจอหรือยัง
เธอพูดไม่ผิดหรอก ตั้งแต่ปิดเทอมซัมเมอร์มา นักเล่นมือวางทั่วประเทศ ต่างก็เจอกลุ่มคนลึกลับใส่หน้ากากมาท้าดวล แถมยังแพ้กับคนพวกนั้นภายในไม่กี่ท่าอีกด้วย ดังนั้นนักเล่นส่วนใหญ่จึงท้อแท้หมดกำลังใจ จนเลิกเล่นโยโย่ไปเลย
เข้าใจแล้ว แฟรงก์กับคนอื่นๆ คงเจอกับนักเล่นใส่หน้ากากพวกนั้นสินะ ถึงได้ปฏิเสธร่วมทีมไปแข่งกับฉันน่ะ คนพวกนั้นเป็นใครกันนะ
ไม่มีใครรู้หรอก และไม่รู้ว่าเป้าหมายของพวกเขาคืออะไรด้วย แต่ที่แน่ใจอย่างหนึ่งก็คือ ฝีมือของพวกเขาไม่กระจอกแน่
เฮ้ยในเมื่อรู้ว่าพวกนั้นไม่ได้มาดี เราจะไปมีเรื่องกับพวกเขาทำไม กัปตัน ไปแข่งเล่นเกมโยโย่คอมพิวเตอร์กับฉันดีกว่าน่า
เจ้าเด็กบ้า คิดจะนิ่งดูดายอย่างนั้นเหรอฮะ
เฮ้ยกัปตัน อย่าใช้อารมณ์สิ รู้หรือเปล่า หัวใจของการเล่นโยโย่คืออะไร ก็คือการก้าวไปข้างหน้าไงเล่านะ มาเถอะหน้ามาก้าวไปสู่โลกแห่งการเล่นโยโย่แบบใหม่กับฉันเถอะนะโอ้
ไปให้พอเลย
ย กัปตันเลิกหมองงูสักทีได้ไหมเล่า เชื่อที่ฉันบอกเธอหน้ากัปตัน
จากนี้ไปเธอจะเอายังไงล่ะ
เธอยังจำได้มา ปีที่แล้วในการแข่งที่ญี่ปุ่นที่เราเจอลีออนน่ะ
ผ่านมา1 ปี ในที่สุดเธอก็เหนือกว่าเขาแล้วอะ
ดังนั้นไม่ว่าจะต้องลำบากแค่ไหน ฉันก็ต้องสร้างทีมไปร่วมแข่งให้ได้ ลีออนน่ะไม่เพียงแค่สอนฉันถึงความหมายของทีมนะ แต่ยังสอนถึงหน้าที่ของนักโยโย่ นี่เป็นครั้งแรกที่ชาวจีนได้มีโอกาสไปแข่ง World Champion และไม่ว่ายังไง ฉันก็จะไม่ท้อ คนใส่หน้ากากพวกนั้นมาถึงก็สร้างความปั่นป่วนให้วงการโยโย่ของจีน เพราะฉะนั้นฉันต้องรู้ประวัติของพวกนั้นให้ได้ และจะให้พวกนั้นขัดขวางไม่ได้เด็ดขาดด้วย
อืม
แซนนี่ เธอช่วยหาข้อมูลนักโยโย่ระดับ 1A ถึง 5A ของจีน ฉันจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อสู้กับพวกนั้นให้ได้
นี่เป็นตั๋วรถไปปักกิ่ง ข้อมูลทั้งหมดฉัน save ไว้ใน memory นี้แล้วล่ะ
ขอบใจนะงั้นฉันไปละ
กัปตัน กัปตันฉันตัดสินใจแล้วนะว่าฉันจะไปกับกัปตันด้วยอ่ะเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของนักโยโย่ชาวจีนฉันจะไม่ให้เจ้าคนใส่หน้ากากพวกนั้นมาทำตามอำเภอใจที่นี่เด็ดขาดเลย
<laughs> ไหนๆเวลาก็มีไม่มาก พวกเธอก็แยกย้ายกันไปหาสมาชิกใหม่มาร่วมทีมเถอะนะ
กัปตันเชื่อฉันสิฉันทำได้แน่นอน
นี่เป็นตั๋วรถกับข้อมูล <laughs> อย่าทำให้พวกเราผิดหวังนะ
สบายมากไม่ต้องห่วง
เธอรู้ได้ไงว่าเขาจะไปพร้อมกับฉันน่ะ
และเธอรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงอยากลงแข่งเล่นเกมโยโย่อะ
ฮะ
คนที่ชนะการแข่งขันนั่นจะได้กินต้มยำราเมงที่ร้านฟรีตลอด1 ปีเป็นรางวัล ฉันก็เลยหลอกเขาไปว่าหากชนะรายการ World Champion ได้ก็จะได้กินต้มยำราเมงของร้านนั้นฟรีทุกสาขาไปตลอดชีวิตเลยล่ะ
โอ้ยไม่นึกว่าเธอก็จะทำเรื่องแบบนี้ได้นะ
ที่สำคัญก็คือฉันรับปากเขาแทนเธอว่าหากทำงานสำเร็จเธอก็จะยอมเข้าทีมไปแข่งชิงแชมเปี้ยนเกมโยโย่กับเขาด้วยไงล่ะ
อะไรนะ
เดินทางปลอดภัยนะ
我们在阳光灿烂一天出发，心中许下的承诺，大家一生也信守蓝天之下的约定。天大地大，各不同的路，你和我要踏上成长的旅途。漫长路上感到孤独迷惑，请你相信我。抬头看看天空，深深呼吸，怀抱着信念。白的云，蓝的天，风雨过后会重现。不管分开多远，共鸣心声在耳边。白的云，蓝的天，梦想终于会实现。在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。
啦啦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 。白的云，不管分开多远，共鸣心声在耳边。哦，蓝的天，在同一天空下，纵横地平线，并肩向前。